หมอลำกันบ้างครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม น้องๆหนูๆที่อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคครับเพื่อนดีต้อนรับเข้าสู่คุณก้งพารวย จากที่ห่างหายไปหลายวัน วันนี้ก็กลับมาแล้วนะตอนแรกก็ว่าจะเล่นเมื่อวาน พอดีมันเซิร์ฟปิดเลยว่าจะเล่นไงจะไปดูบอลโอ้กลับมาอีกทีมันก็โอ้ ไม่ไหวอะบอลจบมันก็จะเช้าอะ มา เดี๋ยววันนี้มาจัดให้เลยเอาเข้ามา 2,000 นะวันนี้ มา bet เท่าไหร่ดี24เลยปะ ลองไปก่อนเลยมา แล้วประทัด เริ่มต้นได้สวย ตอนแรกว่าจะเล่นเมื่อวานนั่นแหละทุกคนโอ้โหไปมาไม่เล่นเลย ก็วันนี้อะ ไม่เป็นไรก็ยังเล่นได้อยู่ เพราะเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดปรับปรุงเมื่อวานนะ ตอนแรกว่าจะเล่นนั่นแหละพอเข้าไปมันปิดปรับปรุงก็เลย ก็บอกในกลุ่ม ว่าจะเล่นนะ ไม่เป็นไรมาเลยวันนี้ ออกวันนี้แล้วกัน ไป ไม่จัดหลายวันต้องใส่มันซะหน่อย วันนี้ก็หนักๆหน่อยรอเข้ามา 2,000ดูดิมันจะให้ไหม วาย รู้สึกว่าตอนแรกๆมันก็เงียบกันนะ เฮ้ย เอ้ยเงียบไปละ ประทัด7 บาท เฮ้ย ปิดปรับปรุง เดี๋ยว ใจเย็นเล่นเกมนี้ หัวร้อนหัวเสียไม่ได้ วายมา โอเคเฮ้ยมาไหม หลอกไป ทำกันได้นะมึงเนี่ย เฮ้ย อ้าย โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้โหหลอก3 รอบอะ สุดยอดเลย ทำไม อ้าวยังอยู่เหรอ2 บาท ขอดีๆเด็ดหน่อย แทบจะไม่เข้าเลย นี่จะปิดปรับปรุงมามันก็ต้องมีอะไรแจกหน่อยดิ เพิ่งเปิดปรับปรุงอะ ช็อตหากินเลยเวลาเปิดปรับปรุงเนี่ย อ้าว ดีไง ต้องแบบดี ถึงเรียกก็ ถุย <laughs> เรียกว่าเปิดปรับปรุงใหม่ๆนี่มันโอ้โหทุกคน ได้ชัวร์ ไม่กลัวอะไรเลย มา ถึงมันได้น้อยยังไม่ ถึงทุนเราเลยก็ต้องเพิ่มเบ็ดนะ ก็ถือว่ามันแตกอยู่ไงดู981 บาทโอ้ยวายมาคือดูอะ หากินกับท้องก็พอละ <laughs> เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยวหลอกกันนะไป โอ้โห5 รอบเลยไหม ใช่ปะถ้าจำไม่ผิดโอ้ เกินไปอะ มาทำเล่นๆไม่ได้อะ โอ้โหโอ้ยทอง พลาดแถว3อะช่อง3นี่ไงพลาดได้ไงโอ้โห เพิ่มเบ็ดเราก็รับประทานไปสิ โอ้โหได้ผลจริงไง โอ้โห แบบนี้ ยังไงต่อเรา ตามสูตรเลยปะล่ะ เท่าไหร่ดี ไป เจ็ดนิด เพราะมันแตกนิดเดียวไงไม่ค่อยเยอะเลย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห ทุกคน <laughs> เอาแล้ว เมื่อกี้มันโดนหลอกไปกี่รอบเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดไม่4ก็5 รอบ มาหนักๆเลย ไหนๆก็มาขนาดนี้ละ มา โอ้โหผ่านผ่านผ่านไม่เอา เอ้ยสวยครับ สวยนี่แหละต้องมา ขอแบบโอ้ย ขาดไป2 ช่องทุกคนได้บิ๊กวิน ไม่เป็นไร ผมก็ถือว่ายังได้อยู่อะ ไหนๆเพิ่มเบ็ดเลย เฮ้ยขึ้นมา 3,000 ละเอาสัก80เลย นี่อะเบ็ดกำลังดี ขึ้นมา 3,000 อ้าว2 ปะป่า มีบุญมาฝากแล้วทุกคน ผมว่าฝากสำหรับใครที่ดูอยู่ว่า รับชมเพื่อความบันเทิงนะอย่าไปเล่นตามทำตาม ของแบบนี้มันมีได้ไม่เสียเดี๋ยว มันจะลำบากตัวเองนะ อ้าวทอง สวยจริง800โอ้โห ทองวันนี้ไม่มาบ่อยนะ เปิดปรับปรุงเลยมั้ง ไม่แน่ใจ ตั้งแต่เปิดมาก็เพิ่งเล่นเนี่ย รู้สึกว่าเอาเรื่องเลย ไม้หน่อยนะ เบ็ด80อุ้ย ทอง แถว3ชอบพลาดเลย ไม่รู้เป็นไร อ้าว <laughs> พลาดทองตะวายมาทุกคน โอ้ย 1,600 บิ๊กวิน <laughs> เอาเรื่องเลยอะ มาผมว่าต้องเพิ่มเบ็ดหน่อยละ แตกแบบนี้เอา120พอ มากำลังพอดี มาไหมส้มไปเลยประเดิมส้มไปก่อน โอ้โห ประทัดนี้ชอบมาแบบ แถวเดียว สองแถวอะไรแบบนี้ อ้าวสองมาป่าไป400เลย เฮ้ย แตกไปเยอะแต่ก็แตกบ่อยอะ ขอหนักๆกันทีนึง จะได้พอเลยวันนี้ ตอนนี้โอ้โหเที่ยงคืนแล้ว ไวมากเลย เดี๋ยววันนี้เช้าเดี๋ยวเล่นให้ดูใหม่กัน เฮ้ย โอ้โห หลอกกันไป อ้าวสองป่าแถวล่าง นี่ทอง รีสปินไม่มาขอทองแล้วกัน วัวไม่ต้องโดดให้เมื่อยเลย ถ้าทองมา ปะ โอ้ย โอ้รู้สึกอย่างเดียวเอ้ยเดี๋ยวมีบุญมะเนี่ย ไอ้สวยโอ้โหทุกคน โอ้โห ยาวๆ super mega win ต้องเข้าแล้วครับ bet 120ด้วยไง โอ้สองปะป่าง โอ้โห มีบุญมาฝากทุกคน ยาวๆไหลไปหมื่นไหมหมื่นไหม 12,000โอ้โห พอ โอ้โห สองปะป่าแกวัดเดียวแม่งโอ้12,000เลย ถือว่าสะใจมากดอกนี้ อ่ะวันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน ก็ในดึกนะเดี๋ยวเล่นเสร็จเดี๋ยวลงให้เลยแล้วกัน ดูโอ้ยสองปะป่า มาให้4อัน นอกนั้นมีแต่วายด้วย 12,000 บาท ตอนนี้ก็เป็น 14,489 ว้าว เอาเรื่อง อ่ะก็ฝากคนที่ดูอยู่รับชมเพื่อความบันเทิงนะ อย่าไปลอกเลียนแบบอย่าไปทำตามนะครับ ทุกคนน้องๆหนู สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวก็ ลากันไปแค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเล่นได้ใหม่ตื่นตอนไหนก็ว่ากันตอนนั้นอ่ะ ไปแล้วครับทุกคน และเจอกัน วันนี้มีบุญมาฝากแค่นี้ไปละ